สวัสดีครับพี่น้องครับ พอดีมื้อนี้เห็นน้ำขอน เห็นน้ำขอนก็เลยสิลองเอาแงบมาใส่เบิ่งนะครับ น้ำในนาข้าวนะครับ เอาแงบมาใส่ เอากบ พอลมล่อง กบสิออกหากินในยามนี้ กบออกมาจากป่านะครับ สิมาลงมานำไฮ่นาเฮา <coughs> ก็เลยสิเอาแงบมาใส่ นี่ครับ ลักษณะก็คือ ใส่หม่องมีน้ำอ้อเจาะแอะแจะแนวพี่น้อง ครับ หม่องมีน้ำอ้อเจาะแอะแจะแนวนี่ เหยื่อของผมก็ ผมใส่มาเรียบร้อยแล้ว เหยื่ออยู่ทางในก็คือปลาหมอหรือว่าปลาเข็งนะครับ ผมใส่ปลาเข็งเป็นเหยื่อล่อนะครับ ก็ไผก็ใส่ปลาเข็งเป็นเหยื่อล่อคือกันแหละครับ ใส่แงบ เดี๋ยวสิใส่ไปเลยนะครับ วิธีใส่กะบ่ให้แงบลงไปจมน้ำลึกนะครับ เฮาจะใส่ให้ปลา นี่ครับ นี่ ใส่ให้ปลาแล่น <coughs> ให้ปลาวิ่งไปวิ่งมาได้ครับ ให้ปลาวิ่งไปวิ่งมาได้นะครับ กบเพิ่นมาเห็นปลาวิ่งเพิ่นสิแล่นเข้าในฮู ในฮูแงบพี่น้อง นี่ปลานี่น้ำสะเทือน ปลา ไอ้กบมาก็เห็นนะครับ นี่ แล้วก็มาเอา <coughs> ปิดไว้นะครับ หาขี้เหยื่อปิดไว้จักหน่อยนะครับ เหยื่อปิดไว้จักหน่อยครับ บ่ให้กบเพิ่นเห็นพี่น้องนะครับ นี่ครับ ปิดไว้ หลังหนึ่งแล้ว มีสองหลังพี่น้อง ลองเบิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวไปหลังที่สองอีกครับ ก็เป็นเดือน 11 อยู่ครับ ลมล่อง ลมหนาวกำลังมา นี่ครับ นี่ ในส่วนนี้ปลาก็ยังหลายอยู่ในไฮ่นาผมนี่ ปลายังหลาย ปลาแล่นอยู่ หม่องน้ำ น้ำบ่เลิก น้ำจะแห้งๆ จักหน่อยจังซี่นะครับ นี่ เอาใส่เลย ครับผม อันนี้จะ ลอบตัวนี้จะใหญ่ขึ้นแน่นะครับ แงบตัวนี้ใหญ่ขึ้นแน่นะครับ ผมใส่ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอหา หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้หกโต ใส่หกโตนี่ครับ ใส่เลยครับนี่ ลงมาวางน้ำเลย ทีนี้เราก็มาเอาไม้ขัดไว้ครับ ขัดบ่ให้ล้มนะครับ ปลาเพิ่นก็ เป็นหยังจะเอาปลาเข็งครับ เพราะว่าปลาเข็งนี่เพิ่นสิแล่นตลอด เพิ่นสิวิ่งตลอด ถ้าเอาพวกปลาข่อปลาดุกมาใส่ เพิ่นสิบ่แล่น นี่ครับ เพิ่นสิแล่นน้ำสะเทือน กบเห็นก็สิมานะครับ มีสองหลังนี่นะครับ ครับ เฮาก็สิมาพรางตากบไปนำ บ่ให้เพิ่นเห็นแงบเฮาคักปานใดนะครับ ให้เป็นมัวๆ เล็กน้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นมายามกัน เดี๋ยวมื้ออื่นมากู้ มื้ออื่นเช้ามากู้ครับ